สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic นะครับ ตอนนี้มาสู่ อี พี สองนะครับในการเริ่มต้นตั้งแต่การเพาะปลากัดนะครับอันดับที่สอง อี พี สอง เราจะมาดูในส่วนของการ grooming ลูกปลาหรืออนุบาลลูกปลานะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใส่อะไรลงไปในบ่อบ้างนะครับเมื่อวานเราเรียนรู้ในส่วนของการเพาะลูกปลาไปแล้วนะครับ ทีนี้พี่บางเราจะเอาลูกปลาลงบ่ออนุบาลได้ตอนไหนนะครับ ขณะที่เราเพาะได้ลูกปลาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะกี่วันก็แล้วแต่นะครับเพราะอัตราการเพาะเนี่ยบางคนเพาะได้สามวันถึงห้าวันลูกปลาก็สามารถลงบ่อได้แล้ว บางคนเพาะอาทิตย์หนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเวลามาถึงแตกต่างกัน ลูกปลานะครับจะใช้อุณหภูมิในการเพาะหรือฟักเป็นตัวนะครับอุณหภูมิที่ดีในการเพาะลูกปลานะครับอยู่ที่สาม ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสององศาโดยเฉลี่ยนะครับการเพาะก็จะแตกต่างกันไปที่ไหนร้อนหน่อยก็จะเป็นตัวไวหน่อยนะครับแต่ที่สุดแล้วการที่จะเอาลูกปลาลงบ่ออนุบาลนะครับคุณผู้ชม ให้ลูกปลาว่ายขนานกับพื้นโลกก่อนนะครับว่ายว่ายว่ายขนานกันพื้นน้ำนี่ครับแล้วคุณก็เอานิ้วจิ้มไปดูที่ลูกปลานะครับลูกปลาว่ายหนีคุณเร็วๆได้นั่นแสดงว่าเขาพร้อมที่จะลงบ่อใหญ่แล้วนะครับอ่ะ เมื่อลูกปลาพร้อมมาดูการจัดรังนะครับการอนุบาลลูกปลาว่าผมใส่อะไรลงไปบ้าง <coughs> อ่ะ แอดมินครับซูมมาที่บ่อครับมาดูที่บ่อนะครับจะเห็นว่าในบ่อผมมีอะไรบ้างณตอนนี้คุณผู้ชมครับเห็นน้ำสังเกตน้ำไหมน้ำจะเป็นสีใบหูกวางเข้มๆหน่อยนะคุณผู้ชม แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือมีอะไรครับมีใบตอง ถามว่าพี่บังทำไมต้องใส่ใบตองเยอะขนาดนี้วะต้องบอกกันเลยว่าบ่อของผมใช้เป็นบ่อสองเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรครับคุณผู้ชม ในการที่ผมใส่ใบตองลงไปนะครับเพราะเพราะว่าผมต้องการให้การปรับค่าสภาพน้ำมันสมดุลนะครับ มีความเป็นกรดอ่อนๆแล้วก็ที่อย่างนี้คือผมใส่ใบหูกวางลงไปด้วยแต่ใบหูกวางเริ่มจมลงไปแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแอดมินโฟกัสมาที่หน้าผมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ผมใส่ใบตองเพราะว่าเวลาใบตองแช่น้ำผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดเมือกขึ้นมาพูดแบบทุกๆง่ายๆเป็นเมือก ในเมือกนั้นมันจะเกิดแบคทีเรียขึ้นมานะครับมันจะเป็นอาหารของลูกไหลด้วยอาหารในส่วนของที่จะเป็นพารามิเซียมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดู <coughs> อ่ะมาดูใบตองก่อนอันนี้ลูกปลานะคุณผู้ชมครับเห็นลูกปลาเต็มบ่อเลย ขาวๆนี่ไม่ไม่ทราบว่าอันนี้เห็นลูกปลาจะอ้วนป๊อกเลยเห็นไหม สายจะสวยมากจะอ้วนปุ๊กเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นแวนด้านะคุณผู้ชม นี่เป็นแวนด้าเห็นไหมตัวจะกลมบล็อกเลยนะครับ ไม่มีผอมนะครับ มาดูว่า <coughs> ในส่วนของการใส่ใบตองเราได้อะไรเกิดขึ้นมาด้วยครับ มาดูอันนี้ก่อนผมให้ดูของโซ่อาหารก่อนมองเห็นไหม อันนี้คือพารามิเซียมที่มันขึ้นตรงนี้เห็นไหมในน้ำ แอดมินลองซูมเข้าไปดูผมพยายามส่อง ถอยไปนิดนึงครับตืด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 เนี่ยที่มันขึ้นเป็นผิวๆน้ำนี่มองเห็นไหม มันเห็นไหมนี่เนี่ยฝอยเล็กๆเนี่ยนี่คือพารามิเซียมนะครับลูกปลาสามารถกินได้ถึงสิบห้าวันเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมปาดผิวน้ำออก เห็นไหมที่อยู่ใต้ผิวน้ำนะครับ อันนี้คือพารามิเซียมนะครับที่มันมีอิทธิพลมาจากการที่เราแช่ใบตองไว้นะคุณผู้ชมตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเมือกใบตองเนี่ยมันจะเป็นอาหารชั้นดีของลูกไรลูกไรจะสามารถกินพวกแบคทีเรียนี้แล้วมันก็แตกตัวเป็นเล็กๆได้นะครับอันนี้คือ วิธีและเทคนิคนะครับในส่วนหนึ่งของที่ผมทำนะแล้วก็ถามว่าหลายๆท่านบอกว่าพี่บางผมไม่มีใบตองแห้งผมใช้ฟางได้ไหมได้เหมือนกันนะครับจะสังเกตได้ว่า พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะไปช้อนลูกไหลที่หลังจากที่ทุ่งนาเขาไถฟางเรียบร้อยแล้วเอาน้ำเข้า มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับมันเกิดการหมักหมมของฟางแล้วก็เกิดบักเตรีขึ้นมา ลูกไหลเลยเกิดขึ้นมาวูบจนมันมันจะมีลูกไหลที่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นแสดงว่ามันกินบักเตรีแล้วมันแตกตัวได้อันนี้คือเหตุและผล แต่เพียงแต่ว่าผมไม่ใส่ฟางเพราะว่าคือหนึ่งฟางถ้าผมใส่เท่าประมาณปริมาณเท่าใบกล้วยนะคุณผู้ชม มันจะเกิดอะไรขึ้นครับลูกน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะนั้นก็คือผมเลือกที่จะใช้ใบตองมากกว่าแต่ที่สุดแล้วท่านใดสะดวกแบบไหนก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับลองดูแต่ก็อย่าใส่เยอะมากจนเกินไปนะครับถ้าใส่เยอะมากเกินไป การหมักหมมของวัชพืชมันจะเกิดอะไรครับคุณผู้ชม มันจะเกิดความร้อนจะเกิดแก๊สนะครับเกิดแก๊สแล้วเกิดความร้อนมากเกินไป ในน้ำมันจะ ออกซิเจนในน้ำมันจะน้อยลูกปลาจะร่วงให้ใส่แต่พอดีนะครับทุกอย่างต้องทำแต่พอดีแล้วก็ผมก็ใช้เกลือสาดนะครับคุณผู้ชมใช้เกลือสาดเหมือนเดิม อันนี้หลักๆแล้วเราก็ค่อยๆเลี้ยงดูเขาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆพี่บางครับเราควรให้อาหารกี่มื้อต่อวัน เพราะฉะนั้นหลักการให้อาหารในการอนุบาลลูกปลานี่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกผมจะให้น้อยๆก่อน เริ่มสาดให้ทั่วก่อนให้เห็นลูกไหลลอยอยู่นะครับแล้วก็เช้ามาถ้าผมเอาไฟฉายส่องดู ลูกไหลยังมีอยู่ตามนี้ ลูกไหลยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ผมจะไม่ให้ซ้ำนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า อาหารควรให้แต่พอดีให้มากก็เป็นโทษนะครับครับเพราะฉะนั้นก็ควรให้พอดีแล้วเช้าส่องมาดูเราไปใช้ส่องดูยังมีลูกไรอยู่ผมไม่ให้แต่เช้านี้มันกินกันหมดเลยครับคุณผู้ชมครับลูกปลาเริ่มขยับไซส์แล้วผมก็จะให้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเช้าเราให้แล้วเย็นหมด เราควรให้ไงต่อครับให้สองมื้อนั่นแสดงว่าปริมาณการกินของลูกปลานั้นมันกินมากจนตอนเย็นไม่เหลือละตอนเย็นแล้วก็สาดไปหน่อยหนึ่งให้สองมื้อได้ หรือให้มื้อเดียวตอนเช้าถ้าคุณคำนวณได้คุณก็ให้เผื่อเลยครับอย่าให้เยอะมากจนเกินไปเพราะว่า ถ้าให้เยอะมากจนเกินไปลูกลูกไหลที่มันหนาแน่นจัดมันจะตาย เวลาตายลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นกรดนะครับคุณผู้ชมครับอึปลาหรือลูกไหลทุกอย่างที่มันตายเนี่ยโปรตีนมันสูงมากมันจะเป็นกรดลงมาอยู่ที่ก้นพื้นนะครับเวลาลูกปลาลงไปนอนที่ก้นพื้นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับตะเกียบตะกรุดใช้น้ำตะกรุด ลองสังเกตดูนะหลายๆท่านที่ไม่ค่อยได้ดูดตะกอนออก เอาปลาขึ้นมาฟอร์มตอนที่ปลาเป็นรุ่นอันนี้คืออย่างนี้คือของผมก็ไม่ไม่ถ่ายน้ำไม่ดูดตะกอนเลยนะคุณผู้ชมนะแต่เป็นว่ากะปริมาณให้มันเหมาะสมเพราะว่าบ่อใหญ่นี่คือสเปซมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็การคำนวณอาหารเราจะให้ค่อนข้างที่จะเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นหลายท่านที่เอาปลาขึ้นมาอ้าวพี่ตะเกียบกุดใช้น้ำกุดนั่นแสดงว่าคุณให้อาหารมากมากจนเกินไปแล้วก็ในส่วนของที่มันมีกรดที่ใต้บ่อเยอะมากจนเกินไปลูกปลาไปนอนมันกรดมันก็จะกัดตะเกียบกุดนะครับคุณผู้ชม นี่สังเกตว่าลูกปลาจะสมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับทุกๆเช้าผมจะมาส่องดูนะครับ ขาวๆนี่คือลูกปลาหมดเลยคุณผู้ชมมองเห็นไหม เดี๋ยวให้แอดมินซูมมานี่คือลูกปลาหมดเลยนะครับบ่อนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่าตัว เกือบสองพันตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นการอนุบาลลูกปลาก็ต้อง เฝ้าคอยระวังทุกๆเช้าต้องคอยดูนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ต้องมาสังเกตเลยนะครับเพราะช่วงนี้คือช่วงระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างแรกเกิดถึงสิบสี่วัน อยู่ระหว่างคาบเกี่ยวถ้าพ้นสิบสี่วันไปแล้วก็โอเคอัตราการรอดค่อนข้างที่จะสูงแล้วตอนทุกๆเช้าเรามาส่องอาการปลาดูก่อนและที่สำคัญที่สุดก็คือสแลนที่ใช้นะคุณผู้ชมนะสแลนเนี่ยคือแดดที่ดีต้องส่งถึงก้นพื้น นะครับเพราะว่าอาหารสายเลือดแสงแดดแล้วก็อากาศสำคัญที่สุดในที่จะทำให้ปลาเจริญเติบโตได้ดี ทุกๆองค์ประกอบนะครับมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเราเพาะเข้ามาแล้ว การเพาะปลาให้ติดเนี่ยไม่ยากแต่การเลี้ยงปลาให้รอดทั้งหมดที่มันมีอยู่เนี่ย อันนี้ไม่ง่ายคุณผู้ชม มันแต่คือที่สุดแล้วในเทคนิคผมก็พยายามทยอยทยอยมาแนะนำบอกกล่าวนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของยา ผมจะไม่ผมจะใช้ยาปฏิชีวนะค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับหลักๆก็คืออาทิตย์หนึ่งผมจะสาดเกลือ ปลาจะป่วยไม่ป่วยก็แล้วแต่ผมสาดเกลือคุมเลยแล้วยิ่งช่วงนี้อากาศแกว่งๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวในวันเดียว มันค่อนข้างที่จะสาหัสกับลูกปลาเพราะลูกปลาเนี่ยถ้าอุณหภูมิวันหนึ่ง มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันแค่สององศาก็โอกาสลูกปลาร่วง ง่ายค่อนข้างที่เยอะนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงตอนที่ ก่อนที่เรา <coughs> จะอนุบาลลูกปลาทำไมเราต้องแช่ในบ่อเพื่อต้องปรับอุณหภูมิให้มัน balance หลักการเดียวกันครับถ้าอุณหภูมิวันนึงมันสวิงแค่สององศาลูกปลาก็สามารถร่วงได้อ่ะอันนี้เทคนิคคร่าวๆในการอนุบาลลูกปลา ผมใส่อะไรไปบ้าง แล้วก็ผมคุมเกลือยังไงนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วลองลองย้อนฟังคลิปอีกทีหนึ่งการที่ผมใส่ใบตองผมได้อะไรมานะครับแล้วลูกปลาก็สมบูรณ์แข็งแรงตัวอ้วนนะครับกินได้ดีทุกตัวก็กิน balance วันนี้ผมเช้ามาดูลูกลายหมดแล้วที่ให้ไว้เมื่อเย็นอันนี้ผมให้สองมื้อนะให้เช้าและเย็นด้วยนะครับ ลูกลายหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เช้านี้ผมก็จะสาดลูกลายแต่ทุกๆเช้าผมก็จะมาส่องดูก่อน ไฟฉายอย่าขาดครับ พยายามส่องดูว่าจะมีฝุ่นเกาะที่ตัวลูกปลาเราหรือเปล่าพยายามส่องดูให้ละเอียดแล้วก็มองดูก้นพื้นว่าลูกปลาร่วงไปตายบ้างไหมนู่นนี่นั่น พยายามเช็คให้ละเอียดถึงแม้ลูกปลาร่วงเราตายสามสี่ตัวที่ก้นบ่อต้องหาสาเหตุให้เจอว่า ทำไมมันถึงตายนะครับแล้วต้องแก้ไขให้ทันท่วงทีนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมี เจอเหตุการณ์เช้านี้ผมเจอปลาตายสองตัว ผมจะแก้ยังไงนะครับปลาปลาตายสองตัวผมไม่นิ่งนอนใจนะคุณผู้ชม ผมจะหาสาเหตุทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปเดี๋ยวผมจะถ่ายจากคลิปนี้ถัดไปเลยแล้วก็อาจจะอัปโหลดเป็น อี พี ถัดไป อี พี เร่งด่วนนะวันนี้ผมเจอปลาตายในในในปลาเรียกอะไรปลาปลาวัยรุ่นนะครับที่ใกล้จะคัดขึ้นแล้วก็เจอเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้วันนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะอัปโหลดไปใน next step หรือ next level ต่อไปโอเคงั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับมีข้อความอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าทุกครั้งที่การอัปเดตคลิปคุณจะได้เห็นก่อนใครคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับครับ